สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดู แอล สี่สิบ ไถติดคราดนะครับ อันนี้หน้าครู่ครับหน้าคู่ แปลงนี้ต้องบอกว่าอภิมหา เออ ให้ถามอะไรหน่อยนะครับ ให้ถามอะไร เอฟ ซี หน่อย ว่าหว่านข้าวหนากับหว่านข้าวห่าง แบบไหนได้ข้าวเยอะ หว่านหนาๆเลย เอ่อ เห็นคร่าวๆนะครับ แปลงนี้น่าจะ ยี่สิบสี่ ไร่ ยี่สิบสี่ ไร่ เอ่อ เจ้าของบอกว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวนะ ยี่สิบสี่ ไร่ ถ้าขายก็ได้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ถ้าขายนะ ถ้าขายเม็ดพันธุ์ที่เอามาหว่านประมาณได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ต้องบอกว่าหมดเยอะมากๆ เจ้าของนาเรามักที มักเขาที รุ่นมันประมาณว่า อันเอาถ้วยตักสาดเลยก็ได้ประมาณนั้นครับ ก็คือจ้างเขาเอาเครื่องพ่นแล้วยายไม่พอใจครับ ยายหว่านตามตูดดีครับ หว่านมือตามตูด ไล่ไปเรื่อยๆ ทฤษฎีนี้ใช้ได้ไหมสำหรับผู้ใดเซียนเฮ็ดนาเนี่ยแดนว่ามันสิได้หลายบ่แดนเป็นนักเรียนอยู่ป .หก เนี่ยอะฮะหว่านเข่าหนากับหว่านเข่าทีห่างหึแดนว่าตัวใดมันสิได้เข่าหลายบ่
อืม
อ่ะให้เด็กป .หก ตอบมันจะได้เข่าหลายเหรอฮะ
น่าสิได้หลายอยู่นะ
อ่าถ้าหว่านเข่าห่างๆล่ะมันจะได้เข่าหลายบ่
มันก็อาจสิได้น้อยกว่านะ
ทำไมทำไม
มันหว่านห่างแต่ไอ้ว่านหนาๆไอ้มันน่ะรถเกี่ยวน่ะสิเกี่ยวยากนะมันน่ะสิพัน
เกี่ยวไหมมันเกี่ยวกันไหม
ไม่รู้สิ
หืมหว่านที่สิได้เข่าหลายกว่าแม่นบ่
น่าสิแม่น
แม่นบ่
ประมาณนั้น
นี่ทฤษฎีทฤษฎียายกับทฤษฎีเด็กป .หก นี่เดียวกันครับยิ่งหว่านเข้าเยอะหว่านหนาแฮ่งแต่ได้เข้าหลายแต่ผมก็จะท้าเดิมพันนะครับจะท้าเดิมพันครับมาเดิมพันกับข้าวหยอดเอาบ่หอดมือเกี่ยวเอาจำนวนไร่ซ้ำกันเลยเอาหน้าติดกันเลยผมท้าว่าข้าวหยอดได้เยอะกว่าไร่ละสิบกิโลการดูแลสูสีกันเนี่ยการดูแลต้องสูสีกันแต่ผมท้าว่าข้าวหยอดได้ได้เยอะกว่าแต่ก็ยังว่าครับทฤษฎีทฤษฎีมักไผมากมั่นเอ่อ เอฟ ซี มีความเห็นยังไงครับก็เพิ่มเติมมาครับชอบไปไหนรุ่นไม่เดินครับรุ่นหวานไม่เดิน จริงกับว่าติดคราดครับ ไถติดคราด
กินข้าวอีกบ่
บ่
คุณครูบอกแดดเป็นคนแบก <laughs> แบกเครื่องพ่นนะครับ แบกเครื่องพ่น จ้างพ่อใหญ่มาขับรถไถให้ครับ
บ่จ้างนักเรียนเนาะ
นี่ มันดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้มัน ถ้า ถ้าเบิ่งเพิ่นสิไถเนี่ยแปลกๆ
เธอกินข้าวอีกไหม ดี
ทฤษฎีไหนได้ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ แต่ผมก็อยากถามเหมือนกันแหละครับ เอ่อ หลักการเดียวกันครับ เคยดำนาบ่ ดำนาน่ะ เจ้าคือบ่ถิ่มกล้าลงไปเป็นมัด เจ้าดำเฮ็ดหยัง ถ้ากล้ามันได้เยอะจริงอ่ะ เจ้าคือบ่ถิ่มลงเป็นมัด ผมมองอย่างนั้นนะ เป็นหยังคือบ่ดำถี่ๆ ดำนาน่ะ เป็นหยังคือดำห่าง บัดหว่านข้าว บัดหว่านข้าวนี่สิหว่านถี่ๆ คือกล้า มันสิได้ข้าวหลาย ผมว่ามันไม่ใช่นะ ผมนี่จะลองผิดลองถูกทุกปี ปีนี้เครื่องหยอดลงข้าวหนาไปหน่อย สิบห้าโลต่อไร่ ผมเลยปรับเครื่องใหม่ ให้มันลงน้อยๆ ต้นมันจะได้ห่าง มันจะได้แตกกอ แล้วก็เอาทฤษฎีนี้สังเกตง่ายๆว่า ทำไมบริเวณข้าวที่มันถี่ๆน่ะ ทำไมวัชพืชมันขึ้นได้ เอาง่ายๆว่ามันเป็นคล้ายๆคือหยังหญ้าสมบ่ ภาษาไทยเขาเรียกอะไร หญ้าสมไหม หญ้าไข่เขียดไหม ทำไมมันขึ้นได้ มันเกิดจากอะไร ทำไมช่วงที่บริเวณเข่าต้นที่มันเมล็ดพันธุ์ที่มันห่างๆกันน่ะ หญ้าบ่ค่อยขึ้นปานใด แต่มุมมองผมมองว่า เอ่อ ข้าวที่มันถี่ ต้นมันบ่แข็งแรง ต้นมันน้อย มันก็เฮ็ดให้ เอ่อ วัชพืชมันแย่งอาหารแย่งหยังได้ แต่มุมมองผมนะ ผมคิดนะ ก็คือว่ามันไม่แข็งแรง มันไม่โตพอที่จะดูดธาตุอาหารดูดอะไรมากินได้ แล้วก็เหมือนว่าถ้าข้าวถี่มันสิแย่งอาหารกันเองน่ะ ก็เลยว่าต่างคนต่างแย่งอาหารบ่พอกันกิน ก็คือว่า เคยเห็น เคยเห็นกล้ามันถอกบ่ ประมาณนั้นแหละ เคยเกี่ยวตะกร้าบ่ เป็นหยังข้าวมันคือแบบนับเม็ดได้เลยล่ะ ทั้งๆที่แบบมันถี่ยิบเลยอ่ะ นั่นแหละ ทฤษฎี ผมว่าทฤษฎีเดียวกัน ถ้าหว่านถี่จริงปุ๋ยต้องถึง การดูแลดีๆต้องถึง แต่ก็อย่างว่าครับ ที่ผมไม่เคยไปเกี่ยวมา ผมก็ไม่เห็นว่ามันได้นะ ใครหว่านข้าวถี่ๆ ผมว่าไม่ได้ ผมว่าต้นมันเล็ก ต้นมันเล็กไม่แข็งแรง แล้วก็เจอน้ำมันล้มง่าย เกี่ยวก็ยากครับ เพราะว่ากรรไกรมันแทบจะตัดบ่ขาดนะ เหมือนฟางมันหนา ประมาณนั้นนะ คิดคือกันปะ ใครคิดเหมือนกันก็คอมเมนต์กันเติม อันนี้ไม่มีใครผิดใครถูกครับ ลองดู ทฤษฎีไหนจะใช้ได้ อู้ คือรัด คือรัดหน้ารัดหลังเนาะ รัดเสยเบื้องนั่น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 รัด ถ้าเป็นผมไถผมจะไม่รัดนะครับ ผมว่ามันสิบ่งาม มันเป็นห้อยหล่อ ผมจะยอมเสียเวลาถอยเลยว่ายกผ่านแล้วก็วนไปสุด ช่วงทางเลี้ยวเอา ผมจะไม่วน แต่แปลงนี้ก็อย่างที่เห็นครับ หน้ามันไปตามถนน หุ่นหน้าให้ไงบ่ เนี่ยแปลงนี้ยี่สิบสี่ไร่ มีไม่กี่บิ้งเอง มีอยู่ห้าบิ้งหรือเปล่าประมาณนี้ แปลงนู้นก็ลอกครับ ลอกหน้าดิน ก็มี เอ่อ ประมาณนี้นะครับ